เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมากลุ่มทะลุฟ้าได้รวมตัวทำกิจกรรมยื่นหนังสือต่อสำนักงานข้าหลวงใหญ่เพื่อสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติที่หน้าองค์การสหประชาชาติประจำประเทศไทย ซึ่งตัวแทนแกนนำกล่าวว่าก่อนหน้านี้ได้ยื่นหนังสือไปแล้ว วันนี้เป็นเพียงการทำกิจกรรมเพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ใน 3 ข้อเรียกร้อง ขอให้ตรวจสอบทบทวนและนำเสนอเหตุการณ์ทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับประเด็นสิทธิมนุษยชนในกระบวนการยุติธรรมตลอด 1 ปีที่ผ่านมาขอให้ UN ทำหนังสือประเด็นสิทธิมนุษยชนที่ถูกคุกคามไปยังรัฐบาลไทย เพื่อให้รัฐบาลไทยทำตามหลักสากลให้มากขึ้น และขอให้ช่วยเหลือนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่ถูกฝากขัง บรรยากาศระหว่างการทำกิจกรรม กลุ่มผู้ชุมนุมได้นำป้ายข้อความภาษาอังกฤษไปแขวนไว้ที่บริเวณด้านหน้าองค์การสหประชาชาติด้วย โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจดูแลด้านการจราจร ขณะที่บริเวณสะพานมัฆวานรังสรรค์เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มีการนำตู้คอนเทนเนอร์มาวางไว้ เพื่อป้องกันกลุ่มผู้ชุมนุมเดินทางไปยังทำเนียบรัฐบาล พร้อมจัดกำลังกระจายดูแลความสงบเรียบร้อยบริเวณโดยรอบอย่างใกล้ชิด ขณะที่ตัวแทนแกนนำยืนยันจะไม่มีการเคลื่อนขบวนไปที่อื่น ธารพร ฤกษ์ดี รายงาน